สวัสดีครับ นี่เรา มาดู wall charge ของยี่ห้อ zhida นะครับ ที่ แถมมากับรถ BYD นะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราได้ไปขอมิเตอร์ ไฟฟ้า TOU นะครับ กับการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว มิเตอร์ก็ต่อแล้วนะครับ เรามาเปิด คัทเอาท์กันดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับสองตัวแล้วก็มาดูกันดูดเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ กันดูดก็จะเป็น Type B นะครับ เปิด ปั๊บ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันเป็นไงบ้าง ตัวเครื่อง ขึ้นมา operation ไฟสีเขียวนะครับ แบบนี้แสดงว่าเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ พร้อมที่จะไว้ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีรถ เราก็ติดตั้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาจะ ยกเลิกการ ติดตั้ง มิเตอร์ TOU แยกนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ